สวัสดีค่ะพี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ สำหรับเสื้อตัวที่โชว์ตรงนี้นะคะ ไหมที่ใช้ถักนะจะเป็นไหมซัมเมอร์เนื้อนุ่ม เส้นขนาดเบอร์ยี่สิบ สีจะเป็นสีชมพูหวานๆนะคะ การถักจะเป็นการถักจากคอวนวงกลม top down ไล่ระดับลงมา รหัสเสื้อตัวนี้คือ Sale ศูนย์ศูนย์แปด นะคะ รายละเอียดพี่เมย์จะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะ เรามาดูขนาดของเสื้อตัวนี้ก่อน หุ่นที่ขึ้นโชว์ตัวนี้นะคะ รอบอกของหุ่น สามสิบสี่จุดห้า นิ้ว ประมาณ แปดสิบแปด เซน เสื้อตัวนี้ถ้าวัดขนาดจากรักแร้ข้างนี้นะคะ มาหารักแร้อีกข้างแล้ววนรอบตัว มันจะได้ขนาดของรอบอกออกมา หนึ่งร้อยสิบสอง เซน ก็คือ สี่สิบสี่ นิ้ว คนที่สามารถใส่เสื้อตัวนี้ได้ก็คือตั้งแต่รอบอก สามสิบสี่จุดห้า จนถึง สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ถ้า สี่สิบสี่ นิ้วเราเจ้าเนื้อนิดนึงเสื้อมันก็ตัวนี้มันจะออกมาแล้วจะสวยมากนะคะ อันนี้เป็นตัวเล็กนะ ขนาดหุ่นเป็นตัว สามสิบสี่จุดห้า ทรงเสื้อนะคะจะเป็นการถักจากคอลงมา แล้วก็ข้างล่างจะเป็นบานพลิ้วแบบนี้นะ ตรงนี้จะไม่รั้งสะโพกนะคะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยจะใหญ่กว่าช่วงที่เป็นหน้าอกจะไล่ระดับเทออกมาแบบนี้ ความยาวของเสื้อนะคะ วัดจากหัวไหล่นะคะ ลงมาจนถึงชายเสื้อ หกสิบ เซน รอบรักแร้ รักแร้ของตัวเสื้อ วนตรงนี้นะคะ สามสิบสี่ เซน แขนจะเป็นแขนสั้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ประมาณ สิบเจ็ด เซน น้ำหนักของตัวเสื้อนะคะ สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เสื้อตัวนี้พี่เมย์ขาย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รวมค่าส่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะ อ่า หมุนให้ดูค่ะ อันนี้เป็นด้านข้าง ลายมันจะเป็นไล่ระดับลงมาแบบนี้ ไหมตัวนี้นะคะ จะเป็นซัมเมอร์เนื้อนุ่ม หลังจากที่เราซักแล้วมันจะไม่คืนตัวนะคะ รีดแล้วอยู่ตัวแบบนี้เลย แล้วเวลาใส่มันจะทิ้งตัวนุ่มไม่กระด้างค่ะ ใส่สบาย อันนี้ด้านข้าง ชายเสื้อมันจะบานออกนะคะ เวลาใส่มันจะรับกับช่วงที่เป็นหน้าท้องเป็นสะโพกเล็กแล้วก็สะโพกใหญ่ นี่ด้านหลังค่ะ คอเสื้อด้านหลังไม่โป๊นะคะ เพราะว่าตอนที่ถักเนี่ยจะเก็บคอขึ้นมาแบบนี้ คอจะค่อนข้างกระชับ ลายจะเป็นจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะ แล้วก็เรียงตัวลงมา อันนี้ด้านข้างนะ อันนี้หน้าอกค่ะ ถ้าสนใจสั่งซื้อเสื้อตัวนี้นะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รวมค่าส่ง ช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์ พี่เมย์จะให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้นะคะ แล้วก็จะให้ข้อความของแฟนเพจไว้ สามารถติดต่อได้สะดวกทั้งสองทางเลยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าส่งนะคะสำหรับเสื้อ Sale ศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ รายละเอียดจะมีตรงคำอธิบายใต้คลิป ถ้าคุณดูคลิปนี้นะคะ ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณจะเห็นรายละเอียดที่พี่เมย์บอกไว้ สนใจสั่งซื้อเสื้อตัวนี้แจ้งพี่เมย์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ